ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Jaoballz นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมา แนะนำรูนนะครับ การเก็บรูน การคัดรูน การฟาร์มรูน ของแวมไพร์ Energy รูนการ์ดแล้วก็รูนเอนดูนะครับ แล้วก็มี รูนโต้กลับรูนเนเมซิสด้วยนะครับ
นี่เลยนะครับ ผมมีของดีมานำเสนอ ใครอยากจะเติมเกมราคาถูกกว่าเติมเอง ก็มาจัดได้ที่ Clas Top Up เติมเกมสไตล์คนมีคลาส Line @clastopup หรือแฟนเพจ Facebook Clas Top Up ลิงก์ข้างล่างนี่เลยนะครับ
ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะมาแนะนำการคัดรูนเก็บรูนแวมไพร์นะครับ ดูดเลือดเนาะ ดูดเลือดผมก็จะใช้กับมั่วลงนะครับ หรือแพนด้าน้ำนะ ครับประมาณนี้นะ นี่ก็ได้จากดันนะครับ รูนควรเก็บนะครับ ถ้าเป็นแพนด้าให้เก็บเป็นเน้นเลือดนะครับ เห็นไหม แบบนี้ไม่สวยนะครับ ที่จริงต้องเป็นเลือดนะ นี่ speed HP ประมาณนี้ครับ นี่ผมฟาร์ม Necro น้อยนะครับ ผมก็เก็บรูนประมาณนี้ ถ้ามี cri rate ก็เผื่อให้ริวไฟด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ เก็บคล้ายๆ EX เลยนะครับ เก็บเหมือน EX เลย speed HP เป็นหลักนะครับ ที่ dam ไม่ต้องนะ รูนแวมไพร์ก็เก็บเหมือนรูน EX นะครับ เซต4ส่วนมากเก็บคล้ายๆ EX ไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมมี cri rate มี Attack ช่องนี้ก็จะเน้น cri rate Attack Speed HP นะครับ ก็เน้นประมาณนี้ เนี่ย3ค่าหลักเนี่ย ช่องนี้ช่อง5เนาะ จะเป็น3ค่าหลักข้างบนนะ จะมีตลอด ตรงอีกค่าหนึ่งก็เป็นแล้วแต่ตัวที่จะใช้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเน้น def ตรงนี้ควรมี def ด้วยนะครับ speed HP def cri rate แม่นยำตรงนี้ก็แล้วแต่ตัวที่จะใช้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ เก็บรูนคล้ายๆ EX นะ แวมไพร์ไม่ยาก ใช้งานนะครับ ตัวใช้งานก็จะมีมั่วหลง มีป้า นะครับ ป้าใน RTA นะ แล้วก็ ตัวดูดเลือดเนาะ ไอ้นี้ก็ได้นะครับ แฟงฟักลู่เนี่ย แฟงก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ผมใส่2ตัวกลับอยู่ ไม่มีปัญหาใช้ได้หมด แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็น ที่เขาใช้กันนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็เอาติด RTA ไว้อยู่นะ ก็คือแมวนะครับ แมวก็ใช้นะครับ ดูเลือด DK ลืมเลย DK ไฟ DK ไฟ DK ลมก็ได้นะครับ อยู่ที่คอมโบแล้วนะ DK ไฟก็ประมาณนี้ แต่อยากดันให้มันเป็นคีย์ร้อยนะครับ ก็เก็บ stat ไม่เน้น cri dam นะครับ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปคาร์รูน EX นะครับย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ ละเอียดมากเลยนะครับ ก็ไปดูแวมไพร์จาก การเก็บ EX นะครับ เหมือนกันเลยครับ ครับ ต่อมาเนาะ ต่อมาก็จะเป็นรูนพวก รูนเฉพาะทางนะ ผมจะเรียกรูนเฉพาะทาง รูนเอนดูนะครับ รูนไอพลังนะ รูนเลือด เราก็จะเน้นไปทางเลือดเป็นหลักนะครับ มี speed เน้น speed ไว้ก่อน แล้วก็เน้นเลือด นี่ครับ เลือดเยอะๆ เห็นไหมเนี่ยผมเอามาแทงเห็นไหม ใส่ตัวแทงสบายเลยครับ เลือดเยอะๆ เลือด Attack ที่จะคู่กับเลือดก็คือ speed Attack HP แล้วก็ ไอ้ต้านทานก็ได้นะครับ แม่นยำก็ได้ จะเป็นพวกนี้เป็นหลักนะครับ เนี่ยเห็นไหมฝั่งนี้ก็เม็ด3คนมี def นะครับ เกือบทุกตัวเลยนะ เม็ด3คนมี def เพราะเดี๋ยว def จะขาด อันนี้มันทำ def ได้นะ อย่าลืมนะ แต่ stat หลักก็คือเน้น HP นะครับตัวนี้ ถ้าได้ speed เยอะก็เก็บไว้นะครับ เผื่อเราจะได้ไปเล่นกับ swift เนาะตัวใส่ swift อะไรแบบเนี้ย นะ ต่อมา เซตต่อมาก็คือ rune guard นะครับ rune guard ก็เก็บให้พวกอีนูนะ เน้นค่า def ค่า attack นะถ้าอีนูต้องเน้น attack ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ เน้นเก็บ ทำอีนูเนาะถ้าเป็นช่อง4ช่อง6ช่อง4ช่อง6ช่อง2อ่ะต้องเน้น def นะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ให้อีนูได้นะ ถ้าไม่ให้อีนูก็ให้แฟงนะครับ แฟงไอ้นี่ไม่ใช่ดิ อันนี้คือค้อนนะครับ ค้อนแฟง ได้หมดเลย ค้อนลมแฟงไฟนะ นี่ก็ประมาณนี้ นี่ก็เน้น cri rate นะครับ เน้น def นะ แฟงต้องทุบตาม def นะครับ def สูงมันถึงจะทุบ ไม่สนเกาะนะ ครับ ต่อมาก็ rune ต้านทานเนาะ ต่อมาเป็นรูนต้านนะครับ นี่ รูนต้านทาน ก็เน้น HP เป็นหลักแล้วก็เน้นต้านทานติดมาด้วยนะครับ เห็นไหมผมก็จะมีต้านทานติดมาด้วยมี speed มี HP ประมาณนี้นะ เก็บไม่ยากนะครับ รูนพวกนี้ ก็คัดออกได้นะครับแต่ผมก็เก็บไว้เผื่อได้ใช้นะในซีก เผื่อได้ใช้นะครับ ต่อมาเป็นรูนโต้กลับรูนโต้กลับให้เก็บเหมือน EX เลยนะครับ เก็บเหมือน EX พอได้ใช้เยอะนะครับช่องนี้นะที่หายากนะ ที่เลทช่อง4นะครับอันนี้ให้ตระกูล Oracle นะครับ ทั้งอไฟ บางทีก็ มีแวมไฟด้วยนะครับ ใน RTA เนาะ ควรเก็บไว้นะครับ speed เยอะๆ HP Attack มาด้วยนะครับ ช่องนี้นะ ครับ ต่อมาเป็น Nemesis นะ คลิปนี้จะสั้นหน่อยเพราะมัน รูนไม่ยาก Nemesis ครับ มันมี2สายนะ Nemesis เน้นเลือด เอามาถึกก็มีนะครับกับ Nemesis เน้นบางนะครับ เอาไปแบบโลน เข้าออกก่อนแบบโดน ยังไงล่ะ โดนเขาตีมาทีนึงแล้วเราก็เด้งแซงเขานะครับ ทำบางๆนะ ผมมีตัวอย่างนะครับ ของ Nemesis นะ อันนี้นะครับ เป็นรูน Nemesis Build นะครับนี่ผมทำบางๆนะครับ แต่ก็บางเกินไปนะเลือดน่าจะ20,000พอดีนะ ประมาณนี้ให้เขาตีเราแล้วเราก็จะเด้งแซงเขานะ ครับรูน Nemesis ส่วนโต้กลับใน RTA นะผมใส่ไว้ที่ แวมไฟ3โต้กลับนะครับนี่ สำคัญก็คือรูนตรงนี้นะหายากมาก ประมาณนี้นะครับเก็บเหมือน EX นะโต้กลับ ดูดเลือดใน RTA ได้ใช้ปะได้ใส่ไหมไม่มีนะครับ ไม่ได้ใส่ดูดเลือดมานะครับ ครับ อีกที่เหลือก็เป็นรูนเฉพาะนะ เอามาใส่กับพวกสวิปได้เห็นไหมนี่ผมก็ใส่บกเอา นะครับก็เก็บรูนประมาณนี้นะ ครับมีใครมีอะไรสงสัยก็ถามได้ในคอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์ ครับถ้าใครชอบชื่นชอบไอ้รูนเซตสุดท้ายแล้วนะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ผมด้วยขอบคุณครับ